ไม่เห็นตะกอนด้วยสายตา รสชาติไม่เพี้ยน
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการน้ำประปาดื่มได้ของเทศบาลตำบลอาจสามารถ ย้ำชัด น้ำสะอาดปลอดภัยดื่มได้ 100% วันที่ 26 มีนาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการน้ำประปาดื่มได้เพื่อประชาชน ของเทศบาลตำบลอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ สะท้อนถึงมาตรฐานการผลิตน้ำสะอาดที่ได้คุณภาพระดับสูง โดยมีนายอินสอนอุ่นใจ ท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด นายเทพพร จำปานวล นายกเทศมนตรีตำบลอาจสามารถ พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมให้การต้อนรับ และนำเสนอแนวทางการดำเนินงานของโครงการ โดยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์กล่าวว่า โครงการน้ำประปาดื่มได้ของเทศบาลตำบลอาจสามารถ ถือเป็นต้นแบบที่ดีเยี่ยมในการพัฒนาแหล่งน้ำประปาสำหรับประชาชน มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการน้ำประปาแบบครบวงจร ตั้งแต่โรงผลิตน้ำประปา ไปจนถึงบ้านเรือนของผู้ใช้น้ำ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชัน ที่สามารถตรวจสอบ และควบคุมข้อมูลได้แบบเรียลไทม์และมีมาตรวัดน้ำอัจฉริยะทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำที่ผลิตออกมาสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย 100% พร้อมทั้งยังเป็นต้นแบบให้หน่วยงานอื่นนำไปประยุกต์ใช้ อีกหนึ่งจุดเด่นของโครงการนี้คือ ระบบเก็บรายได้จากค่าน้ำประปาแบบอัตโนมัติ ประชาชนสามารถชำระค่าน้ำประปาผ่าน QR Code ได้ทันที สอดรับกับนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของท้องถิ่น และช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการจ่ายค่าน้ำได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศสามารถเข้าถึงน้ำสะอาดที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสูงสุดได้อย่างยั่งยืน